สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศีมังกรทุกๆท่านด้วยนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็น คลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ 2564 เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีมังกรนะครับ หรือว่าหากท่านยังไม่ทราบลัคนาเนี่ยก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ 15 มกราคมไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ของทุกๆปี นะครับ ซึ่งก็คือคนราศีมังกรนั่นเองก็สามารถที่จะใช้อ้างอิง ดูคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็มาว่ากันกับเนื้อหาของคำพยากรณ์ในเดือนนี้กันนะ สำหรับชาวมังกรในเดือนกรกฎาคมนั้นนะครับ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาวาสนาเนี่ยยังคงเข้มแข็งแข็งแรงมั่นคง ยังคงมีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านในเรือนของตัวเองอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังคงมีความสุขได้กับชีวิตที่เป็นอยู่ การเงินการทองก็ยังจะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ ต้องกดดันอะไรมากนัก เพราะว่าในเรือนการเงินนั้นก็มีดาวพระพฤหัส นะครับ ซึ่งก็เป็นสุภเคราะห์เป็นดาวบุญใหญ่ไปสถิตอยู่ ฉะนั้น เรื่องการเงินก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่วางใจได้เลยในเดือนนี้นะ แต่ก็อาจจะมีบางท่านที่เกิดติดขัดอยู่บ้างนะครับ ก็แล้วแต่พื้นชะตา แต่สุดท้ายแล้ว ก็จะมีทางออกไม่ยากเย็นมากนัก นะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยพวกนี้ หรือว่าผ่านเหตุการณ์นั้น ไปได้อย่างไม่ยากมากนักสักเท่าไหร่นะ ส่วนในเรื่องของงานดาวพระศุกร์ดาวการงานก็ยังโคจรได้ตำแหน่งที่ดีอยู่นะ พวกภาระหน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยล่ะเดือนนี้ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละครับ การเงินเองก็จะดีตามด้วย ก็อาจจะมีไม่สบายใจอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของความรักนั่นแหละ อาการมันเริ่มมาตั้งแต่มิถุนายนแล้ว <laughs> นะ พอเข้ากรกฎามาอาการมึนๆอื่นๆมันก็ยังคงมีอยู่ นะครับ มันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะ เดี๋ยวปลายเดือนก็จะเริ่มดีขึ้นเอง ก็ขอให้ ไปโฟกัสอยู่ในเรื่องของการของงานเป็นหลักนะครับ ส่วนประเด็นคู่ก็ไม่อยากจะให้ไปโฟกัสมากนักสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันจะพลอย ลามเข้าถึงเรื่องของงานด้วย ซึ่งมันก็จะ ต่อยอดไปจนถึงเรื่องของรายรับรายได้เป็นทอดๆไปอีก ทำให้ ผลออกมาโดยรวมเนี่ยมันออกมาได้ไม่ดีนะครับก็เลยต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะ เอาก็มาว่ากันถึงเรื่องประเด็นงานเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาววาสนานะครับช่วงนี้ท่านเริ่มที่จะพักองศาโคจรเดินถอยหลัง นะมันบ่งบอกว่ามังกรค่อนข้างที่จะ รู้สึกมีความคิดกังวลอยู่นิดๆนะครับ มันมีความคิดมากอยู่เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน ถึงแม้ผมจะบอกว่าการงานนั้นยังดีอยู่ส่วนการเงินเองก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่มันก็อดไม่ได้นะครับพอเริ่มที่จะเห็นภาระแล้วก็พวกค่าใช้จ่ายต่างๆมันทยอยเข้ามา แต่ผมว่าก็คงจะไม่เป็นอะไรมากหรอกครับเพราะว่าดาววาสนาถึงแม้ว่าท่านจะพักองศา แต่ก็ยังไม่ถึงกับย้ายออกจาก นอกเรือนนอกบ้านนะครับยังคงอยู่บ้านตัวเองอยู่ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นการกังวลไปก่อนที่เหตุมันจะเกิดเท่านั้นเองแหละครับ จริงๆนั้นไม่น่าจะมีอะไรยังไปต่อได้อีกไกลเลย ดาวพฤหัสนะครับดาวสหชาติสังคมยังคงอยู่ที่เรือนการเงิน ส่วนดาวการเงินเองก็ไปอยู่ที่เรือนปุตตะถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังแต่ก็ได้อุดมเกณฑ์มานะครับแล้วก็ดาวปุตตะเองก็ไป เป็นราชาโชคเล็งกับ ลัคนาจุดเกิด นะครับถึงแม้ว่าจะบอกว่า มีความกังวลแต่ว่าการใช้ชีวิตกลับมีความสุขดีนะกับชาวมังกร ยังคงมีสังคมยังคงมีเพื่อนได้เดินทางไปไปมามานะครับมีสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นมีคนรู้จักใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ยิ่งคุณรู้จักคนเยอะขึ้นนะครับ โอกาสดีๆในการทำมาหารายได้หรือว่าที่มันดีๆกับชีวิตคุณน่ะ มันก็จะเริ่มทยอยทยอยเข้ามาเยอะตามไปด้วย นะครับก็มีความสุขดีครับกับเหล่าเพื่อนๆกับสังคมที่ เราไปปฏิสัมพันธ์อยู่นะครับมีการนัดทำกิจกรรมร่วมกันสังสรรค์อยู่บ่อยๆล่ะก็ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักขึ้นก็แล้วกันนะ ค่อนข้างที่จะกินอิ่มทานอร่อยเจริญอาหารอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวกับชาว มังกรในเดือนนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นช่วงเร่งหาเงินหาทองอยู่นะ และงานการที่ทำก็ต้องบอกว่ามีเยอะนะครับ ดาวการงานเป็นราชาโชคเล็งกับลัคนาจุดเกิดงานเยอะมากครับมีภาระหน้าที่ต้องดูแลต้องจัดการค่อนข้างที่จะหลากหลายเป็นงานที่จะต้องค่อนข้างจะไฟท์นะต้องแข่งขันต้องลงทุนต้องลงแรงด้วยตัวเองด้วยนะครับตัวเองเป็นหัวหอกเป็นหัวเรือใหญ่ ในการลากจูงลูกทีมไป นะดาวพระพุธดาวอริก็โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวพระอาทิตย์ นะครับเล็งลงมายังเรือนวินาศ ถึงจะบอกว่างานดีงานเยอะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันก็มีจุกจิกร่วมด้วยเหมือนกัน นะครับไม่ค่อยที่จะราบรื่นซะทีเดียวมันมีความกดดันมันมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องการสื่อสารการพูดเนี่ย กับปฏิสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวนั่นแหละการสื่อสารหรือว่าพวกเอกสารต่างๆต้องดูให้ดีเช็คให้ละเอียดด้วยแล้วกัน นะครับมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาด จนต้องเสียเวลาต้องกลับไปแก้ไขอีกเป็นรอบ2รอบนู่นแหละครับ มันมีจุกจิกอยู่ประมาณ2ช่วงนะก็คือประมาณ วันที่8ถึงวันที่14เนี่ย ช่วงนี้ทำงานต้องมีสติเข้าไว้นะครับ ระวังความผิดพลาดในเรื่องของเอกสาร หากใครต้องทำงานเกี่ยวข้องกับงานในลักษณะพวกนี้เอกสารพวกนี้หรือเกี่ยวกับการพูดพวกนี้ นะครับต้องระมัดระวังเข้าไว้อีกอย่างต้องอดทนให้มากนะ มันคล้ายๆกับว่ามีคนใช้คำพูดไม่ค่อยดีกับคุณน่ะ มีคนพยายามที่จะทดสอบความอดทนของอารมณ์คุณนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นระดับผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายเลยด้วยซ้ำไปเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะจู้จี้ ละเอียดอยู่กับงานที่ทำนะมันเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละโดยเฉพาะจาก ผู้ชายนะผิวสองสีหรืออาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แต่ผมให้น้ำหนักไปทางผู้ชายนะครับ ไม่ค่อยที่จะถูกกัน แต่ก็ไม่ถึงกับขัดแย้งกันนะมันมี ลักษณะกดดันกันอยู่นะครับและอีกช่วงที่จะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาก็คือประมาณวันที่ 22 ถึง 25 นะครับช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวให้ดีๆนะครับ แยกให้ออกระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะครับพยายามอย่าเอามาปะเอามาปนกันนะ งานกำลังดีเนี่ยภาระมีเยอะตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยนะครับมังกรอาจจะได้รับโอกาสบางสิ่งบางอย่างหรือว่ามันมีงานใหม่ๆเข้ามาเนี่ยให้คุณได้จับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยล่ะถึงแม้ว่าอาจจะดูท้าทายความสามารถคุณอยู่บ้าง แต่ถ้ารับไว้ได้ก็ขอให้คว้าเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมอบโอกาสผลประโยชน์ให้กับคุณไม่น้อยเลยทีเดียวถึงแม้ว่ามันอาจจะดูยากๆหรือว่าคุณไม่อยากจะทำหรือว่ามันยังมองไม่เห็นผลประโยชน์มากในช่วงแรก ก็ตามแต่นะครับแต่ว่าทำไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะเข้าที่เข้าทางไปเองนะ พวกงานอิสระงานส่วนตัวอาชีพเสริมอาชีพรองนะครับก็จะโดดเด่นไม่แพ้งานหลักเลย มังกรจะมุ่งมั่นมากและค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายชัดเจนเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการของชีวิตตัวเองอยู่อะไรที่มองเห็นเป็นโอกาสพอที่จะเป็นเงินเป็นทองเป็นรายรับรายได้เอาหมดลองทำหมดครับ <laughs> นะแต่ถ้าจะลงทุนในลักษณะที่เป็นร่วมหุ้นกันเนี่ยกับหุ้นส่วนกับเพื่อนๆเนี่ย จุดนี้ผมไม่อยากจะแนะนำเท่าไรนะครับเพราะว่าดาวศาสตร์ชะอยู่ในเรือนการเงินก็จริงอยู่แต่ว่าดาวการเงินเองก็อ่อนแรงแถมก็ยังไปโยกกับดาวคู่ขัดแย้งคู่วิวาทอย่าง พระราหูกับพระพุธแล้วก็พระราหูกับพระอาทิตย์อีก แต่ถ้าร่วมทำหรือว่าลงทุนกันเองกับคนในครอบครัวหรือว่ากับเราญาติๆเนี่ย จะไปได้ดีมากครับไปได้สวยเลยล่ะ ค่อนข้างที่จะหนุนโชคหนุนชะตากันอยู่ นะครับได้รับผลกำไรดีอยู่โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะ ผลจะเป็นที่น่าพึงพอใจมากไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่นะ ก็เป็นว่าการงานยังดีอยู่นะครับถ้ามองในมุมของปริมาณงานนะ แต่ว่า มันก็จะมีจุกจิกอยู่บ้างนั่นแหละอย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับเพราะว่าดาวพระศุกร์ดาวการงานถึงแม้ว่าจะได้เป็นราชาโชคนะครับแต่ว่าจุดที่ท่านไปอยู่ก็เป็นพินทุบาทด้วย ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์สัมพันธภาพ กับคนรอบๆข้างนั่นแหละครับเป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่องของคนซะส่วนใหญ่นะ แต่จะไม่เป็นอะไรมากหรอกครับจะมีแค่ช่วงสั้นๆอย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละ และตัวคุณเองก็รู้อยู่ว่าต้องทำตัวอย่างไรการไม่ตอบไม่โต้การใช้น้ำเย็นเอาเข้าข่มเนี่ย <laughs> จะทำให้คุณมีชัยนะครับเหนือคู่ต่อสู้เหนือคนที่ เขามากดดันคุณนะ คนที่คอยตามช่วยคุณก็มีอยู่โดยเฉพาะผมมองเห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหนุนคุณดีอยู่นะ เดี๋ยวพอเข้าประมาณไปปลายเดือนวันที่20เนี่ยจนไปถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะความตึงเครียดก็จะลดลง แรงปะทะแรงเสียดทานที่มัน มีในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็จะเบาลงด้วย นะครับ ดาวพระพุธดาวศุภะก็มากุมกันอยู่กับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวมรณะเล็งเข้าหาลัคนาจุดเกิดนะครับก็จะมีโชคมีลาภจากทางไกลนะ จะมีข่าวดีจากทางไกลเข้ามาเรื่องงานทางไกลงานต่างประเทศค่อนข้างที่จะ ให้ผลตอบรับที่ดีนะครับการติดต่อการพูด การเจรจาเชิงวิชาการการให้ความรู้การสั่งการสอนหรือแม้แต่ งานด้านเอกสารก็จะทำได้ดีนะครับทำได้สำเร็จด้วยนะ หรือแม้แต่ใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆนะครับติดต่อไว้หลายที่นะก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะครับในช่วงนี้ หรือมันอาจจะเป็นช่วงที่หลายๆคนนั้นยอมออกจากงานประจำนะครับหันมาลงทุนกับครอบกับครัวหรือว่าคนในบ้านของตัวเองนะครับหากมังกรท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องงานอยู่ นะ ก็ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ชะตายังแข็งแรงอยู่นะ มีทางเยอะแยะมากมายเลยที่จะเปิดออกให้ท่านได้เห็น ขอแค่อดทนนะครับในช่วงแรกๆเดี๋ยวมันก็จะเริ่มขยับดีขึ้นเองเป็นลำดับลำดับนะครับ พยายามมีสังคมนะครับให้กว้างขวางเข้าไว้นะ โชคและโอกาสจะมาจากกลุ่มบุคคล จากคนหมู่มาก จากการทำงานกันเป็นทีม จากการเดินทางนะครับ จากการติดต่อหรือจากสังคมใหม่ๆที่คุณเปิดขึ้นมานั่นแหละครับ นะอาจจะมีโชคมีลาภในด้านนั้นนะ แล้วโอกาสก็จะอยู่ในนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ อย่าพยายามปิดตัวเองนะครับ เปิดตัวเองเดินออกสู่สังคมเข้าไว้นะครับ พยายามทำตัวให้เด่นเข้าไว้นะ เอาเดี๋ยวเราก็มาว่ากันเรื่องเงินเพิ่มเติมกันสักนิดหนึ่งนะครับมังกร สำหรับการเงินนั้นนะครับ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการเงินก็ยังคงอยู่ในเรือนปุตตะ ส่วนเรือนการเงินเองเนี่ยก็มีดาวพฤหัสบดีเข้ามาเฝ้าแทนนะครับ ผมมองว่ายังคงโอเคอยู่นะ ยังสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้ดีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะพูดได้ไม่เต็มปากว่า เงินถุงเงินถังก็ตามแต่เพราะว่าหาเข้ามามันก็มักจะมีเหตุให้ต้อง จ่ายออกไปอยู่เรื่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับถังแตกเช่นกันพอมันจะหมดมันก็มักจะมีไหลเข้ามาเติมเต็มเพิ่มอยู่เรื่อยๆเช่นกันนะครับ ไม่ถึงกับเหือดแห้งนะ เอาเป็นว่าอยากจะใช้ก็จะได้ใช้ อยากจะจ่ายก็จะได้จ่ายตามใจอยู่นะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ ดาววาสนาเริ่มที่จะพักองศานะครับ มันก็มีความกังวลบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจอยู่ เรื่องของเงินเองก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่พวกคุณกังวลนะครับ อาจจะควบคุมแล้วก็รัดเข็มขัดแน่นพอสมควรเลยแหละชาวมังกรในเดือนนี้นะ เพราะว่า ภาระรายจ่ายมันมีออก หลากหลายช่องทาง ส่วนตัวคุณเองเนี่ยอาจจะพอไหวอยู่ แต่มันอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยนี่แหละสิโดยเฉพาะบริวารคนรอบๆข้างคุณเนี่ยหรือว่าบริวารมักจะนำสาเหตุให้เกิดรายจ่ายขึ้นมาได้ในเดือนนี้ นะครับ ฉะนั้นบริหารให้ดีๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าการเงินดี แต่มันก็ ไม่ประติดประต่อนะเดี๋ยวก็คล่อง เดี๋ยวก็ขาดมือ เดี๋ยวก็ตรึงมือ เอ้า เดี๋ยวก็มีรายรับเข้ามาเพิ่มแล้วคล่องขึ้นหน่อย เอ้า ลูกน้องก็มาขอเบิกอีก อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนนะครับ ที่พยายามจะเข้ามาก้าวก่ายเรื่องการเงินของคุณอยู่นะครับ คล้ายๆกับเป็นผู้หญิงนะ อาจจะจู้จี้จุกจิก หรือว่าสั่งสอนคุณ ทำให้เกิดความอึดอัดอยู่พอสมควร แต่ผมมองเห็น ว่าเขาคนนั้นนะค่อนข้างที่จะห่วงใยคุณพอสมควรเลยล่ะ ก็พยายามรับฟังเขาบ้างไว้ก็ดีนะ เป็นคนสนิท เป็นเพื่อนสนิท หรือว่าเป็นคนในครอบครัว เป็นคุณแม่ เป็นญาติผู้หญิงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ สรุปการเงินนะครับ ต้นเดือนดีอยู่ กลางเดือนเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกหลากหลายช่องทาง ฉะนั้นต้นเดือนหากมีเงินเข้ามาก็เก็บไว้ด้วยนะครับ อย่าใช้ซะหมดไปนะ แต่พอเข้าปลายเดือนไปเดี๋ยวเงินก็จะ คล่องขึ้นเองนะครับ มันจะมีเงินไหลเข้ามาเยียวยาเพิ่มเติมด้วย นะครับ ส่วนเรื่องของความรักนั้นนะ พลังงานนั้นยังปรับตัวไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นะอาจจะมาอยู่แต่มาช้าไปปลายเดือน นะช่วงแรกเนี่ยตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่19วันที่20เนี่ยนะครับ ดาวพระศุกร์ได้ราชาโชคอยู่ที่เรือนความรักก็จริงอยู่ นะครับแต่ท่านก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นพินทุบาทเช่นกันไปอยู่ในตำแหน่งที่มันวุ่นวายนะแถมดาวพระศุกร์มาเล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาววาสนาของพวกคุณอีกโอ้ยมันไม่ค่อยที่จะสดชื่นเท่าไรหรอกครับ ความสัมพันธ์มันก็ยังคงเป็นไปในรูปแบบอืดๆช้าๆหรือว่าห่างเหินกันอยู่ พยายามอดทนอดกั้นกันให้มากนะครับ อะไรที่ยอมยอมกันไปได้ก็ยอมยอมกันไปก่อนนะ ผมเห็นถึงความพยายามที่จะยึดความสัมพันธ์ไว้นะครับของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันไม่ balance กันมันไม่เท่ากัน เหมือนว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะทำให้ เรื่องราวเนี่ยมันดีนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือ แถมเมินเฉยใส่กันอีกมันก็เลยไม่ประติดประต่อกันนะครับเป็นไปด้วยความขรุขระ นะตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่19หรือ20เนี่ยไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่หรอกครับ นะครับมันก็ยังมีควันหลงมาจากช่วงเดือนมิถุนาต่อเข้ามาอยู่ แต่หลังจากวันที่20เป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นคุยกัน ได้ดีขึ้นนั่นแหละครับ แต่ก็จะมีอยู่2ช่วงที่ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งก็คือวันที่8ถึงวันที่14นะ แล้วก็วันที่22ถึงวันที่25ระยะเวลาสั้นๆช่วงปลายเดือนนะครับ ก็ อย่าพยายามหาเรื่องหาราวกันก็แล้วกันนะครับเอ้า ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับชาวมังกร ขอบพระคุณมากๆครับ กับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ ยังไงกระผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็หากจะช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาต้องไปแล้วนะครับ เดือนนี้นะมังกรพยายามเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งนะ จะได้ไม่ลำบากมาก งานนั้นเยอะเงินก็ดีอยู่แต่จะมีคนมาคอยช่วยใช้ตังค์นี่แหละเอ้ยมันจะเหนื่อยนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านครับสวัสดีครับ